ข้อมูลพื้นฐานเศรษฐกิจจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาครหรือที่รู้จักกันในชื่อ เมืองมหาชัย ถือเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีศักยภาพทั้งในภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการ ด้วยตำแหน่งที่ตั้งอยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร และมีแหล่งวัตถุดิบด้านอาหารทะเล ส่งผลให้จังหวัดสมุทรสาครกลายเป็นจังหวัดที่มีจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่ในพื้นที่จำนวนมาก รวมถึงมีเอกลักษณ์ด้านผลผลิตภาคเกษตรกรรมที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสินค้า จี ไอ อีกทั้งมีผลผลิตภาคเกษตรที่เป็นที่รู้จักทั่วไปมากมาย โดยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดสมุทรสาครมีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดประมาณ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามจุดสอง ของ จี ดี พี ประเทศไทย ประชากรในจังหวัดมีรายได้ต่อหัวประมาณปีละ สามแสนแปดหมื่นห้าพันสิบสาม บาท จัดอยู่ในลำดับที่ เจ็ด จากทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด โครงสร้างเศรษฐกิจของจังหวัดเมื่อจำแนกเป็นรายภาคการผลิตพบว่าจังหวัดสมุทรสาครมีโครงสร้างการผลิตขนาดใหญ่อยู่ในภาคอุตสาหกรรม คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้า ของ จี ดี พี รองลงมาคือภาคบริการมีสัดส่วนคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเก้า ส่วนภาคเกษตรกรรมมีสัดส่วนอยู่ที่ร้อยละ สอง เมื่อพิจารณาถึงอัตราการเจริญเติบโตย้อนหลัง ห้า ปี หรือ Long Term Growth พบว่าจังหวัดสมุทรสาครมีอัตราการเจริญเติบโตที่หดตัวร้อยละ ศูนย์จุดสาม ต่ำกว่าอัตราการเจริญเติบโตเฉลี่ยของประเทศที่ขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า ขณะที่อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยของจังหวัดอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดหก ปัจจัยขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดมาจากคำสั่งซื้อจากต่างประเทศ ราคาสินค้าภาคประมง อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ และค่าจ้างแรงงาน สำหรับการสะสมทุนของจังหวัดสมุทรสาครประกอบด้วย โรงงานแปรรูปอาหารทะเลขนาดใหญ่ ศูนย์กระจายสินค้าของห้างค้าส่งค้าปลีกที่สำคัญ นิคมอุตสาหกรรมและตลาดกลางซื้อขายอาหารทะเล ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและห้างสรรพสินค้าท้องถิ่น ด้านโครงสร้างแรงงานการจ้างงานและประชากร จังหวัดสมุทรสาครมีจำนวนประชากรทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า คน มีจำนวนการจ้างงานเท่ากับ แปดแสนสองพันเจ็ดร้อยสี่ คน โดยมากเป็นแรงงานในภาคอุตสาหกรรมมีสัดส่วนร้อยละ หกสิบสี่ รองลงมาเป็นแรงงานในภาคบริการมีสัดส่วนร้อยละ สามสิบสาม และเป็นแรงงานในภาคเกษตรกรรมร้อยละ สามสำหรับโครงการที่คาดว่าจะก่อให้เกิดการสะสมทุนและการจ้างงานในอนาคตประกอบด้วย โครงการก่อสร้างทางยกระดับทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า สายธนบุรีปากท่อช่วงทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนมหาชัย โครงการก่อสร้างทางแยกต่างระดับบ้านแพ้ว และโครงการทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง สายทางยกระดับบางขุนเทียนบ้านแพ้ว จึงถือได้ว่าจังหวัดสมุทรสาครเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ก่อให้เกิดการจ้างงาน สร้างอาชีพ เป็นเส้นทางหลักของการคมนาคมขนส่ง รวมถึงเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญของเศรษฐกิจประเทศไทย